Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ 7-Eleven เมื่อก่อนเป็นร้านขายน้ำแข็ง ใครจะไปคิดว่าจุดกำเนิดของร้าน 7-Eleven เคยเป็นร้านขายน้ำแข็งมาก่อน แล้วตอนนี้ 7-Eleven ทั่วโลกใหญ่แค่ไหน ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อบริษัท Southland Ice ที่ดำเนินกิจการผลิตและการขายน้ำแข็งในเมืองดัลลัส ได้เล็งเห็นว่าลูกค้าต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างมาก ในการซื้อสิ่งของบางอย่างทุกวัน พวกเขาจึงได้เริ่มนำไข่ไก่ นม ขนมปังและสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ มาขายในร้านของตนเอง จนภายหลังได้เปลี่ยนชื่อร้านเป็น Totem Store ในช่วงแรกร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เซเว่น เอ เอ็ม ถึง อีเลฟเว่น พี เอ็ม นั่นคือ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงเวลาทำการที่แปลกใหม่ในตอนนั้น ต่อมาในเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เขาจึงได้เปลี่ยนชื่อร้านตามเอกลักษณ์เป็น 7-Eleven นั่นเอง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหก บริษัทได้ทดลองเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นที่น่าพอใจของลูกค้ามาก เขาจึงได้เริ่มปรับใช้นโยบายนี้เป็นต้นมา ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บริษัทต้องประสบปัญหาทางการเงิน มีภาระหนี้สิน ทำให้ล้มละลาย จนถูกเทคโอเวอร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดย อิโตะโยโกดะ บริษัทญี่ปุ่นที่ทำธุรกิจร้านค้าปลีก และ 7-Eleven Japan สุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อิโตะโยโกดะ ได้ตั้งบริษัท Seven and I Holdings ขึ้น และ 7-Eleven ได้กลายเป็นบริษัทลูกนับแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบัน 7-Eleven ที่ญี่ปุ่นมีบริการอะไรที่ล้ำหน้าคนอื่นบ้าง หนึ่ง อาหารและเครื่องดื่มและสินค้า Seven and I ที่มีหลายระดับ สอง เซเว่น อีเลฟเว่น Meal Service ให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารทางโทรศัพท์หรือออนไลน์ แล้วสาขาที่อยู่ใกล้ๆจะส่งให้ สาม เครื่องถ่ายเอกสารที่สามารถใช้ Copy แล้วยังสามารถปริ้นจาก เอส ดี Card จากมือถือ หรือจากไฟล์ที่อยู่ใน Account ออนไลน์ก็ได้ นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับรัฐบาล สามารถขอปริ้นเอกสารราชการ สี่ Seven Bank เป็นบริการตู้ เอ ที เอ็ม ฝากและถอนเงิน รวมทั้งมีการบริการให้สินเชื่อรายย่อยด้วย ห้า บริการอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น บริการ Wi-Fi ฟรี บริการห้องน้ำที่สะอาดและทันสมัยสไตล์ญี่ปุ่น บริการส่งซักรีด บริการรับส่งพัสดุ และบริการซื้อและชำระค่าตั๋วต่างๆ เมื่อเทียบกับผู้เล่นรายอื่นๆ เซเว่น อีเลฟเว่น ถือเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีสาขามากที่สุดในโลก โดยรองลงมาคือ Family Mart และ Tesco มีการประมาณการว่า 7-Eleven มีลูกค้าเข้าออกร้านกว่า หกสิบเอ็ด ล้านคนต่อวัน เกือบเท่าจำนวนประชากรไทยทั้งประเทศ หากนับรวมยอดขายของทุกสาขาทั่วโลก รายได้ของทั้งกรุ๊ปจะใหญ่เป็นอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก ซึ่งสูงกว่ายอดขายของบริษัทชื่อดังมากมาย เช่น Boeing Bank of America Nestle Microsoft หรือ ไอ บี เอ็ม เป็นต้น ส่วนหุ้นของบริษัท Seven and I ซื้อขายที่ประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันถือว่ามี Market Cap ที่ใกล้เคียงเท่ากับปตท.ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทย สำหรับ 7-Eleven ในไทย อย่างที่ทุกคนทราบบริษัท ซี พี All ในเครือ ซี พี เป็นผู้บริหารแฟรนไชส์ 7-Eleven ในเมืองไทย โดยเปิดให้บริการสาขาแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ถนนพัฒน์พงศ์ ประเทศไทยมีสาขาเยอะเป็นอันดับสองของโลก โดยรายได้จาก 7-Eleven คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากแมคโครคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจก็คือ ปัจจุบันหุ้น ซี พี All มี Market Cap ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของตลาดหุ้นไทย เป็นรองแค่บริษัทรัฐวิสาหกิจเช่น ปตท.และ เอ โอ ที เมื่อมาคิดดูแล้ว การที่จะเป็นบริษัทใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ บริษัทนั้นจะต้องมีสิ่งที่เหมือนกันคือ มีอำนาจต่อรองสูงมาก และทุกๆคนในประเทศไม่มีทางเลือก ต้องใช้สินค้าหรือบริการของบริษัทนั้น สรุป ถ้าเราฝันอยากจะมีธุรกิจที่ใหญ่โต คำถามแรกที่คงต้องถามให้กับตัวเองก็คือ สินค้าเราจำเป็นสำหรับทุกคนได้อย่างไร จากหนังสือลงทุนแมน มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ